เพลนค่ะทุกคนหินมาก็เริ่มละลายแล้วนะคะอากาศก็อุ่นแล้วค่ะอุ่นขึ้นมานะคะทุกคนเบืองก่อนนำแข็งพยายแล้วเอาออกจากอะ่ะกละมังดู แอปเปิลมาหายไกลค่ะทุกคนกับขนมปังน้องไก่แมวแอปเปิลกับขนมปังมาหายหนาวบอเอาเงียบไปเลยเด็กอ่ะ Yeah ติดใครสามหน่อยอีกแล้วเมื่อละสามหน่อยสามหน่อยนี่แหละค่ะบรรยากาศตอนที่หิมาละลายก็จะจืดแบบนี้แหละค่ะจืดลดกว่สกปกได้ป่ะเนี่ยนั่นแหละนี่แหละค่ะบ้านนอกเชินบสก็จะบวนในเมืองนะคะความจืดก็จะเป็นยังสี่ละค่ะ ปาค่ะเขาขึ้นไปกิบกาแฟนะคะก่อยเฮ็ดขนมปังกระเทียมไว้ในเตาอบนะคะเมื่อนี้ก็จะจกิบกาแฟก่อนยังพะพันได้ทอดไข่าดาวแล้วค่ะจะทอดไข่าขาดาวตอนตอนเที่ยง <laughs> ียใหม่แน่จากน้อยนี่คะ่ะทุกคนใหม่แน่จากน้อยแต่ว่าก็หอมคือเก่าลหะคะ่ะเสียงกาแฟวันนี้ก็จะกินแด่าอ,อันนี้นะคะยังไม่มีไข่ดา มาค่ะทุกคนมาจิกบกาแฟตอนเช้านะคะสวัสดีครับแฟร์ซี굿มัวนิ่งไทยแลนด์ไทยแลนด์อีส์เอเวนิ่งอืมพออัพตันนวล now they have afternoon ทีอีเวนิ่ง now oh. ข้อกัน4แดดมาค่ะทุกคนเวลาต่างกัน6ชั่วโมงตอนนี้นะเวลา สิบโมงนะคะแต่ว่าบานเฮาก็สี่มงแรงเมื่อเนี้ข่อยเฮ็ดอ่าขนมปังกับเทียมแต่ว่ามันจะใหม่แน่จักน้อยนะคะโอเคฮันนี่แอบตัด <day>, ย,ย่อจ๋ยวอะก็กะค่อยว่าจะตัดผมให้เพ่อไงเมืนน่อน,นี้แต่ว่ามันคืนแล้วปวดหัวแล้นอนจะมาตัดตุบตัดป <c oughs> ตู้เทปเด็กคนนี้แล้วโอเคอย่าต่อเปล่าอืมอืมเอาวิสต์เทปทุเรียนไอ้พุทมาจ้ากับอีกไอรอนอมิกอืมอืมอีกทูมัตอ่ะเหรอไหนอืมคอยเมื่อเนี้ยคอยใส่กระเทียมลายนะคะช่วงเมื่อคอยก็จะใส่เพราะไห้มันหอมไปเสือมาค่ะป้าที่บอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวอุ่นเน้นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่ามันจะส멀เยอะเกินอืม เกล็ผงเดอร yeah <sometime. S 2> yeah they use uh, garlic powder <Yeah. S 2> but it's not local that is not local that is not same mm มาค่ะ hmm. ท yeah, mm ุกคนมากินอาาขนมปังกระเทียมใคยมักจะเฮ็ดกินเหล่นบ่อยๆนะค่ะแต่ว่าบางครั้งพันยัยลดก็มากแบบว่าให Säg, kan jag berätta om dina karaktärer? Kan du berätta om dina I ett det finns smak. Hur det är lite salt, något som... Mm. Det är mm. jättebra. Ja, italienskt kryddor. Mm. Mm. ตอนเที่ยงยังค่อยจะกินอาหารเศร้าขอการ์โทนกอโดฮอสเต็กเอ็กเอลเอเลนนด์อมีกเซอร์วิเลานด์โอเคดีสุดเลยตอนเที่ยงก็กินอาหารเศร้าทอดไก่ดาวร้อนแล้วร้อนสุดเลยมากเลย

Efter vi ätit lunch vi kan gå ut. Ja, ah, okej. Okay. Yeah. Mm. Because I think it, uh, it's gonna be eight. Mm, -hmm. eight to the oh, we the plus... Eight degrees. Plus, det kan bli jättekonstigt. มื่อวานนะขึ้นมากสององศาแล้วเมื่อนี้พยายาวเารเละเที่ยงก็จะประมาณ8องศาไะสั้นค่ะอากาศอุนนอ่นขึ้นอุ่นขึ้นก็ดีนะคะทุกคนสว่าอ่าเจวงนี้ยแอยู่ยังอยู่ไหนหรืออยู่หนาวอยู่เกาะนแน่ว่าอีมาเนะจะต้องตกไม้อีกแน่นอนแล้วค่ะไอ้มบุมมาเด้ Ja, like <laughs> yeah. mm. and I move a uh, Christmas uh, boom. vita there. <coughs> very thin, the red one and the Bröd. You like this summer? In Salad. Yeah, it's very easy to do. No, yeah, they do. They don't have bread. Yeah, we buy we buy um somebody bread. Jaha. Some um uh, someone's bread not uh not Nej. France bread. They they call French bread, this one in no, Thailand. Baguette. Yeah, baguette but they call but baguette means b with bread. Yeah, <laughs> in France. Yeah. yeah, in France, but in Thailand they mm -hmm. call ah uh, mm -hmm. bird France fans bird fans And if we go France, we mm -hmm. can see like this so mm -hmm. big. Yeah. So. You remember? Very good. You uh, know. Uh, but in central plaza in Khon <coughs> the supermarket, oh, the big yeah, the big market, oh. the big mall, mm. and under they have a supermarket. Mm. That's named Top. You, mm. you you remember? It's very mad, bread They they yeah, have no. yeah they oh. have yeah. If we go there, oh. we can uh, shop <coughs> and make it. No, it's mainly Yeah, mm. I think from Germany and England, not France so much. nice. Nah. เ l a n อ from นฟาร์มอ uh, ังเด n โอเคยุโรปเปียนอ๋ออัสเซียรัสเซียอินเดีบูอีคอนแกนเดอเวบูอินภูเก็อันเนี้ ยาทาตอนเศร้าก็ง่ายๆนะค่ะเมื่อน,นี้ก็ข่อยกระตุ้นตะตีหาคือเกาล่ะค่ะเพราะว่าข่อยนอนตะเวนเราข่อยก็กมาสักผ่าสักแพ้าาทาความสะอาดจัดของที่ข่อยเอามาตะมือวานนี่นะคะน่ะยังจัด่นเสร็จอยู่ต้นดอกกุหลาบทับกันจนมาตายจนมาหักเบิ่ <clears throat> but in France they eat like they call it croissant. Yeah. It's like, uh, yeah, croissant. Uh, like a shell. Yeah. Snicka. I know they have also but uh, they put in the fish and yeah. mm, croissant. In Thailand they like to uh, have with the breakfast, this mm. croissant. Yeah. Oh, yeah. Yeah. Breakfast is different in Germany, mm. England, mm. and France. France mm. only have croissant and, mm. and baguette. Yeah. England have bacon and egg. Mm. Germany, I don't know, maybe also big, big, big for mm. breakfast. Yeah. Yeah. They have a big uh, bread. Mm -hmm. so bread. But I like mostly I, I like France. Yeah, is uh, the people, the, the, uh, mm. the people, they wanna don't they don't wanna talk English. But it's the, very crazy, and I uh -huh. don't like. Mm. I don't. know. But. If they know that you're from Sweden okay. then you start talking. Yeah, you taught and I taught then. Okay. Mm. They start talking in it. Mm. I like France, south. Mm. Very beautiful. Mm. All the vinyards, mm. small vinyards, is not so big. And they säljer the very good vinyards. De var expensive. But it's euro då. Strand och... Germania, Benjian. It's euro. Ja. Euro och pengar. Nellen. Mm. Hålla. Ja. Jag har nog varit i Danmark snart Finland här. Ja, Finland också. Mm. Åländhåll här. Det är jävligt slottigt. Jaha. Jag är bebyggare. Jättevarmt. ออกมากินยานะคะแต่วอากาศมันหนาวก็เลยสิบอดปอยนะคะทุกคนเอเรูทมูสนะไอกันนะฮักกัฮักอวิแฮอโนรา you remember before I put โนรอวิเกทเทอบย่าอยอาเจ็บตกวอกสมันนี่คอยว่าจะต้มขาหมูไว้นะคะว่าจะอ่าไว้กินมาแล้งนะคะทุกคน ต้มแล้วก็เอาใส่ะบุญเส้นจริงๆนะค่ะแก่ไข่ไขก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าแห่งว่าไม่ก๋วยเตี๋ยวนะค่ะต้มต้มขาหมูเฮ้เฮ้เฮเฮ้ริกีสันพิกซ์เดย์บีเดนเนาะโอเคอินสเปนโอเคเจะต้องอ <mel dzie ń> ิน An island is Lanzarote, uh -huh. it's a group. Spain is here, uh -huh. Africa uh -huh. is here. Okay, it's mm. not in Spain, but it's nearer. Yeah. No, uh. but it's Spain, owner, okay. Spain is owner. Uh -huh. And there's an island here, Canary mm. mm. okay. Islands. It's Canary Islands, is Lanzarote, uh, it's five mm. islands, I think. Mm. Då sa la, men jag är blankt i Spanien. Nej, det är på Bigorna. Det är såg This Det är 20 grader. Ja, jättebra. Nej, det är lagom. Ja, Men det kan komma ifrån Afrika mm. kan komma med mm. 30 till 40. Mm. Mm. Inter är la 30 eller 30 Ja. Mm. Winter in Thailand is not very cold. Right? Nee. Mm. But I'll always be, I think it was 11 or 9 in the morning. Yeah, one time. Very cold. Yeah. Mm -hmm. When you've been there for the ja. second time. Ay, the first time or the second time. I don't remember. Maybe 15 time. or second. Mm. Maybe 15 or 16 mm. when we married. Yeah, oh, third time. morning. Mm. mm. Third time. Yeah, you've been here before. Yeah. I like think I will go to Yale. <laughs> Because you, you, don't tell that I, I yeah, you forget. Yeah, I do. <laughs> the day. I um, you YouTube, I, I have mm. done, wow. but I don't talk in uh, right. uh, my page <laughs> Facebook. Okay. Yeah. But you forget. <laughs> forget. We forget the day, I think. Yeah. I, I don't remember. No, I I yeah, remember, I, but, but uh, they mm. say we must to um, uh, go to them. Och, uh, connect them uh, yeah. before two weeks, mm. but we go uh, the same day. Ja. That's why it's wrong. Yes. constant' mm. <laughs> uh, <laughs> well, uh, we yeah, Are uh, nah, it's not real. We can't mm. mm. think in head. I remember going we'll remember. I remember <laughs> when we we must go back number 23 August. Yeah. และก็ถามคอยว่าเทได่ยว่าให้เอฟซีฟังบอกว่าเขาจะจับเตอเขาคุกกันวสั้นค่ะคอยได้ว่าคอยได้เว้าตอนที่คอยเริ่มทํา youtube นะคะว่าอตอนที่คอยมาวิสาทองเที่ยวนะคะก็คือลืมวันที ไปไปบะถึกมือนะคะเขาหายไปติดต่อต่อวิศากรสองอาทิตย์แต่ว่าข่อยกับพญาย่ะผัดไปในมือที่ <c oughs> วิสาเบิดอายุนะคะ <c oughs> นั่นแหละแล้วเขาก็เลยอ่าบอกว่าผิดกฎหมาย <c oughs> ผิดกติก,กาเขาจ,จับข่อยเขาโ่ก็สั่นค่ะพะญายาดก็ให้ข่อยก็ให้นะคะทุกคนแต่ว่าก็มีพระเอกมากข่าวของวัดซอยนะคะ <c oughs> <c oughs> เรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่ เซอร์ไพรส์มากค่ะทุกคนเรื่องเป็นเรื่องที่อ่าตกใจแต่ว่าก็มีเรื่องดีๆของมานะคะอยากเล่าให้ทุกคนฟังอยู่นะคะว่าเซอร์ไพรส์แบบใดมีอ่าบุรุตเคมาค่ะว่าซอยชีวิตมาดามันนองนะคะเป็นเดบอส coming down ่าเป็นเบอสดูในหันนะคะนั่นแหละเพราะงั้นเราจัได้ดี we have to uh, order ticket when we sit there Yeah yeah เ <laughs> ออเราเหมาเนี่ยบอดนะขไปพ่อขอยอยู่ในห้องน้ำนะคะตอนนั้นเซมินไทยแลนด์ฟลายตอนที่ขอยล้อเขาล้อบัตรคิวอยู่นะคะล้อเลขที่เขาเรียบตัวอยู่นะคะ <c oughs> ขอยกับเขาห้องน้ำเพื่อที่จะ,ะไปวีโพมไปท้าลิปสติกเพื่อที่จะถ่ายรูปต่อต่อวีซ่าต่อบัตรนะคะแล้วที่นี่ ห้องน้ำประเทศสวีเดนห้องน้ำชายหญิงจะรวมกันนะคะทุกคนเปิดเข้าไปก็จะมีอะสองสามห้องนะคะแต่ว่าจะมีกระจกมองทีห้องแยงแบรนด์อยู่มองเดียวกันนะคะเราค่อยกับเขาไปตอนค่อยออกมาอบอดค่อยก็ไม่รู้ว่าเป็นบอดนะคะทุกคนเพิ่นก็นเลียวเบิ้งค่อยนะค่อยกัเลยมีความรู้สึกว่าเป็นอย่างปุ้ยซ้ายคนนี้จังค่อยเลียวเบิ้งค่อยแท้ก็เลยว่าก็เลยหันไปแล้ว,ว่ามองเห็นอย่างเพิ่นกัเลยบอกว่า บ่มีอย่างว่าสันค่ะแล้วข่อยก็ออกมาเพิ่นก็ออกมานะคะแล้วที่นี่พราเขาเรียกข่อยไปจะถ่ายรูปนะค่ะเขาก็เลยบอกว่าจะต้องผู้จัดการแปลว่าพนักงานที่เป็นอีควนณาเพื่อนึงนะคะก็เลยเออนข่อยเขาไปกับพญ่นะค่ะว่าข่อยน่ะยุเกินนะคะเฮ็ดผิดกฎกฎระเบียบของ วิชาท่องเที่ยวสซินะค่ะทุกคนนั่นแหละเขาก็เลยจะจับข่อย <c oughs> หัแจ้งตำรวจมาจับข่อยไปนะคะแล้วพญาก็หายะหนะคะทุกคนข่อยกห็หายก็กลาพราว่าตอนนั้นข่อยก็บอกภารรษาอังกฤษอ่าฟังภารรษาอังกฤษรู้เรื่องแน่นะคะแต่ภาษาสิบินไม่ได้เลยนะคะแล้วพญาก็เลยคุยกับเขาแล้วบอเล่นยางเขามากค่ะทุกคนนั่นแหละเพราะเพราะข่อยเห็นเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นนอ่าจะให้อ่าพญาน่ะ ซอยในเรื่องเอ่อเพิ่นก็เลยบอกพญายาอ่าให้จองตัวกับนะคะนั่นแหละพญายก็เลยจองตัวในในคณะนั้นเลยค่ะทุกคนก็เลยอเรียกกับวันที่22 22สิบสองทเวนตี้ทูีออกุสติวันที่ยีสิงหาคมทุกคนนั่นแหละก็ถือว่าเป็นอีหยังที่แบบบ่คาดคิดเลยนะคะนั่นแหละค่ะ พาจะมันถูกจับติดคุกนะคะอันนี้ก็คือประสบการณ์ชีวิตนะคะทุกคนเรื่องบางบางอย่างเขาก,ก็ฮกกบบรูนะคะแล้วพญายแล้วก็บ,บเคยอ่าพา้ผูหญิตงตังตังแดนนะ,ะเขาประเทศทั้งซี่นะคะแล้วก็เลยบรูเรือพร้อ,อม But here yeah, we go to Rickard Was number fifteen or sixteen? Ah, uh, fifteen when I came. Yeah, I think yeah. So in the summer. Yeah, in the summer we go visit our uncle there. Mm. Yeah, we go in Sweden. Uh, yeah, very fine. Yeah, Hella Bergen. Yeah, Hella Bergen, very mm. fine. So okay. you find it. And when you come to travel, Panyai Pak, when you go to visit your left, Panyai Furlang, okay. ภาคเหนือนะคะทุกคนไปตอนนาฤดูร้อนขับรถไปน้ําทางนะคะทุกคนก็เห็นเหลืองเออเฮอเหลืองเอเอเหอเตมขางทางอยู่ค <c oughs> อยเรียกว่าต้องเมนเห็ดมันปูแน่ๆเลยก็าวางสิบอกพใญ่จอดแล้วก็ป่จอดอ่ะค่ะคอยว่าดูรายลักเลยจอดลวกเลยจอดให้ค่อยนะคะทุกคนมันก็มีหม่องจอดปากเกียร่านะคะเขาปากเกียร่าก็คือที่จอดรถนะคะแล้วที่นี่พอจอดแล้วเขาลงไปเห็ดเตม ขอทุกคนเวอร์รี่มัสอ่าอ่าคันเตลันเลยนั่นแหละค่ะขอยเก็บได้นะคอยเอาใส่ถุงพลาสติกนะได้สองถุงพลาสติกเลยค่ะลายคักลายแน่ื้อย่ออกบูเบรีนะคะยุคภาคเหนือนะลายค่ะนึกว่า Yes look at my son he fish e take abalone yeah อ๋อตะกอนน่ะบ้านลูกซ้ายหล่าพี่พลังก็จะอยู่ติดติดทะเลนะคะ เป็นบ้านซัมเมอร์เฮานะคะทุกคนแต่ว่ามันกะกว้างขวางนะคะนั่นแหละแกะกับไปตกป่านะคะติงตะกีขั้นแมนได้ทำยูทูบนะคะคงจะจะสนุกมากเลยขะะ่าวเชานั้น <c oughs> ตอนที่มาอท่องเที่ยวนะคะแต่ว่า,าความทรงจำดีๆนะคะทุกคนจำได้แต่ว่าขางทางที่ไปภาคเหนือนะ่ะเห็ดมันปูน่ะเต็มทั้งสองขางทางเหลืองเออเฮอเออเฮอเลยค่ะทุกคนนั่นแหละ เอจีตื่นเต้นมากๆเลยมวน and the first time you come it was ma March March 23 rd, no? <S yes s u m m e r and then uh, very cold you remember <Yeah. S 1> you get the jacket from my friend yeah Then it Yeah wear you ตอนเคยมาข้างแรกนะคะทุกคนเดือนมีนาแต่ว่านาวนาวนะคะน้ำถนนอยู่สตอกโฮ o l m น่ะ เป็นน้าแข็งเลยค่ะทุกคนตอนนั้นข่อยหน่อยยังบพราะว่าในม,มีเสื้อกันหนาวแบบว่าเสื้อกันหนาวสําหรับฤดูหนาวเลยนะคะอ่ามูพญายนะคะอ่าเพิ่นก็นเลยให้เสื้อข่อยตัวสีดแดงแดงนั่นแหละค่ะทุกคนเพิ่นซื้อใหม่ๆอยู่นะคะเพิ่นก็นอ่าเลยเอาให้ข่อยเพิ่นเป็นคนอ่าฐานะดีนะคะนั่นแหละแล้วก็เลยว่าฉันให้เธออ่า เพราะว่าอากาศมันหนาวถ้าจะมาใส่เสื้อแบบนี้หนะ่ะบันไดวัส,สดุกทุกคนนั่นแหละพอใหญ่แล้วก็เอาเสือ <c oughs> ้อไปใส่กับยแตา่ามันกับบะมันเสือ้ออที่ยางออกข้างนอกนะคะมันเป็นเสื้อกันหนาวสําหรับยูนบ้านซึ่งกับ,บอพอสีกันหนาวได้นะคะในตอนเนะลด้เสือ้อคอยไปเสิร์ชเบิรงอยู่ในออินเทอร์เน็ตว่าเสื้อตัวนี้ราคาเท่าใดสองพันกว่าโค้นเลยคะ่ะทุกคนนั่นแหละสีแดงๆที่คอยใส่ไปทํางานนั่นแหละค่ะ อโดยเอ่าะปีหน้าเราจะพากไปเก็บเห็ดภาคเหนือ่ะค่ะจะได้ช่ว์ให้เอฟซีเบิงจะได้มียอดบิวขึ้นก็จะลาจากสองอาทิตย์นะคะจะลาพักร้อนแล้วก็ไปเก็บเห็ดนะคะ stay stay in a funny hotel room yes เวิล crazy เบ็นวิไ t i ยกา i เกงใ a เป e a เสื้อผ้าเปลี h สื h อาตอนไปภาคเนือไปพักโรงแรมหนึ่งนะคะคือจังอ่ะโรงงานนี่แหละค่ะโรงแรมก็แคบแคบแล้วก็แพงพร้อมนะคะทุกคนคือลรตอนนั้นก็ถือว่าแพงได้ขึ้นลพันคนอาหารเสาวอย่างกับบะมีนะคะ มีอย okay. ู่แ no, ต่ว <clicked> ่าอยู่ในตู้เย็นมันขอหกวิการเองนายอะไรแต่ว่าถ้าใครก็บกินอย่างละค่ะก็กินแต่หน้า่ที่เขามีให้คนละขวดนะคะนั่นแหละพันคนตอนนั้นนะสี่พันคือละสี่พันกวนนะคะเพราะว่าตอนนั้นนะสี่บาทกวนนะคะงั้นคนยาอิสเลี่ยนไหนบิวเทอร์ โอเควิโกวีละอ่าแล d then we can go out เซลล่าเลยเดี๋ยววิเคอร์เฮะเ i ็กเ e ็กนิดเดี o t เองวิโก้อ a าไกูสกูยัโอเคสวัสดีครับเอฟซี see you next video mm hmm. take a rest now โอเคเปนใหญ่ฝรั่งแล้วนะอาการบอดีมาคืนเนี่ยนะคะทั้งปวดหัวทั้งเป็นนะขาแล้วจังเป็นอ่าเข้าแล้วบอดีนะ่ะแล้วที่นี่อากาศหนาวเลียเห็นแล้วนะ Yeah, pa. เบิ่งตาแล้ว Okay, see you next week. Oi, <coughs> <Okay>, next video. Video. <laughs> okay, bye-bye.